มาเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เห็นโอริโอนั่นไหมมันขาดครีมอยู่ ทำให้หน่อยนะคะ แน่นอนครับคุณหนูเมลิซ่า ผมจะทำครีมที่อร่อยที่สุดเลย เนื่องจากเมลิซ่ากำลังยุ่งอยู่ฉันจะลองขนมเดี๋ยวนี้ มาเริ่มจากของตกแต่งแสนอร่อยกัน เอาล่ะ ใช้ช้อนแล้วก็ตักชิม อร่อยจังเลย นี่มันดีมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ หยุดกินไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินอีกกินอีก มากกว่านี้ นี่มันอร่อยจังเลย ดีจัง วิเศษไปเลยอะเอ้า เอ้า อะไร หมดแล้วเหรอ เธอคิดอะไรได้วิเวียน ไม่อยากจะเชื่อเลย มีแค่เธอเท่านั้นที่คิดแบบนี้ได้ เธอจะกินทุกอย่างให้เกลี้ยง เก่งมาก เฮ้ย ใครทำแบบนั้นกันน่ะ คงมีแค่คนจน เชฟ ครีมของฉันอยู่ไหนอะโอ้มันสวยมากเลย ฉันอยากจะลองมันเร็วๆแล้ว แต่จะกินแบบไหนดีล่ะ งั้นก็แบบนี้ ไม่ไม่ใช่ด้านนี้อะ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อแน่ๆ เมลิซ่าโอริโอของเธอกลายเป็นอาหารอโนชะ มีแค่คนที่รวยระดับล้นฟ้าเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ในเมื่อ